สวัสดีครับ
สวัสดีครับพวกเราซุปเปอร์จักคัลเลอร์
ซุปเปอร์จักคัลเลอร์
แผลมากๆครับ
เพราะว่าอะไรว่านี่ SUPERBAKER
ใช่ ครับ
The JUKKS แล้วก็ Tattoo Colour นะครับ
Tattoo Colour ครับ
Featuring กันครับ
ครับวันนี้เรามาทำอะไรครับเรามาแจกรางวัล
ก็เรามาจับรางวัลผู้โชคดีที่ตอบคำถามของ Small New ถูก
SMALLGAME ครับ
Small Game ครับ
ครับผม
Small Game ถูก
SMALLGAME จากคำถามที่บอกว่า ปีนี้เนี่ยในปี 2554 เนี่ย
ครับผม
มีวงน้องใหม่ของ SMALLROOM กี่วงและวงอะไรบ้าง
ใช่
จากคำตอบทั้งหมดนะครับมีผู้ตอบถูกทั้งหมด
ครับ
13 ท่าน
ดังนี้
ดังนี้ไม่มีพี่
ไม่ใช่
เราอยู่ในนี้นะครับ 13 ท่านแต่ว่ารางวัลเรามีแค่รางวัลเดียว
ใช่ใช่เอ้ยบอกคำตอบก่อนไหมคำตอบคืออะไร
รางวัล ครับเดี๋ยวเราจับเราเฉลยดีกว่า
อ๋อโอเคโอเค
รางวัลนี่คือนี่นะครับ
นี่คือรางวัลนะครับ
นี่ครับ
KHUNPAN MUSIC Box เพลงอะไรคุณรู้ไหม
อะไรนะครับ
เพลงอะไรรู้ไหม
เพลงอะไรอ่ะ
ถ้าไม่ส่งมา
เฮ้ย
ใช่ไหม
อ๋อ
มันไม่ดังอ่ะ
ขอโทษนะครับ นี่ไม่ใช่จะหาซื้อกันง่ายๆนะครับ
ครับผม
อ่า
เพราะว่ามันไม่มีขายแล้วนะครับเราทำมาจำนวนจำกัดมากเพลงฟ้า
ตกลงเพลงอะไรอ่ะ เพลงอะไรวะฟ้า
ฟ้ายังฟ้าอยู่
อ๋อใช่นะเคยได้ยินอันนั้นเคยได้ยิน
แน่
แต่งดีนะ
อุ้ยนะครับมี13ท่านในนี้จับมาแค่หนึ่งรางวัล
ครับ
ผู้อาวุโสครับ
ให้เกียรติเลยครับ
ใช่เหรอ อันนี้เลย
ผมก๊อฟ SUPERBAKER นะครับ
หยิบกันด้วงๆ
จับขึ้นมา ได้แก่
โอ้ภาษาอังกฤษนะครับคนแรกนะครับธนัญญา รุ่งจัญญารักษ์ครับ
เย้
รางวัลเดียวนะครับ
ธนัญญารุ่งจัญญารักษ์ครับ
ครับคำตอบที่ถูกต้องคือมีทั้งหมด
3วงครับ
ได้แก่วง
The JUKKS The Yers แล้วก็ Barbies
ครับผม
ฮะเพราะว่าอันนี้
ต้องบอกกันว่าวงน้องใหม่คืออะไรวงน้องใหม่ของปีนี้คือวงที่มีผลงาน
ในปีนี้ใช่ใช่ที่จริงมีอีกฮะมีสปูนฟูนด้วยแต่ว่าก็คือตอนนี้กำลังอยู่ในช่วงดำเนินการอยู่
ในปีนี้ของ SMALLROOM ใช่ ยังไม่ถือว่าเป็นน้องใหม่
เราก็ใช่ใช่เราก็นับ3 วงนี้
ก็ใครที่ตอบวงนี้มาก็ไม่ต้องเสียใจครับก็
ครับผม
ครับผมอันนี้เป็นผู้โชคดีนะครับ
เอาหน้าเล่นใหม่
1 ใน 60
ครับ
ใช่
โอ้โห โชคดีมากเลยครับรับไปเลยครับ
นี่
ขุนแผน Music Box นะครับเพลงฟ้า
ฟ้า
ครับ
จากวง
ดังไหม
SUPERBAKER
ไม่ใช่
TATTOO COLOUR นะครับ โชคดีครับ
ลองไปฟังดูครับจะได้ร้องเป็นเพราะว่าเพลงนี้หาฟังยากเพลงมันไม่ค่อยดัง
เพลงฟ้าใช่ไหม
ครับ
ยินดีด้วยครับยินดีด้วย
ครับ
รักมันคือมันคักรักเธอมากกว่าใครคนไหน ผ่านมาแล้วก็คงเลยไป และจะพบกันใหม่เมื่อมันถึงเวลา